พี่น้อง ทางสาวกาฬสินธุ์มาเก็บเห็ดมื้อนี้ เอาผ้าบวิวก่อนสิเข้าป่าเห็ดมาให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะ ก็มีบ้านคนอยู่พี่น้อง มีบ้านคนมีภูเขามีหยังอยู่ใกล้ๆนี่ละก็มีคอกมาเนาะ หม่องป่าเห็ดก็ได้ สาวกาฬสินธุ์ก็ขึ้นมาพุ่นละ เขาพี่น้องเป็นก็เป็นรูปสีเมื่อยๆแน่อยู่ขี่จักรยาน พี่น้องเบิ่งวิวนำกันเนาะ หม่องจักรยานพาสาวกาฬสินธุ์มากับขั้นนี้ละพี่น้อง จักรยานคู่ชีพ พี่น้องสาวกาฬสินธุ์มาเห็นเห็ดพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง จักเป็นเห็ดอีหยัง สาวกาฬสินธุ์กับบ่ฮู้คือกัน เขาเอิ้นเห็ดอีหยังแล้วนี่ ลิ้นจือบ่พี่น้อง งามค่ะพี่น้องแต่ว่ากินบ่ได้ดอกเห็ด แดดมันอันฝนตกชุ่มลง จะแม่นก็เอิ้นเห็ดอีหยังดอกพี่น้องเบิ่งเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ สาวกาฬสินธุ์ไม่เห็นแต่ว่าบ่ได้เก็บเอาดอกพี่น้อง มันเป็นเห็ดที่ว่ากินบ่ได้แต่ว่ามันงามพี่น้องมันงามคักหลายสาวกาฬสินธุ์ก็เลย อันนี้เอาเลยมาถ่ายภาพถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ เอาพี่น้องไปตอนต่อไปบัดนี้ อันนี้มันเห็ดหยังซั่น บ่บ่แม่นเห็ด โอเคตอนต่อไปพี่น้องป่าเห็ดสาวกาฬสินธุ์ก็หามาเนาะ อุ้ยพี่น้องนี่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  ดอกหนึ่งพี่น้อง เฒ่าแล้วล่ะแต่ว่ากะสิเอาอยู่ยังแข็งอยู่บ่วะแข็ง พี่น้องเบิ่งนี่ ดอกหนึ่งสาวกาฬสินธุ์พอ เฒ่าจักหน่อย แต่ว่ากะแจงได้อยู่พี่น้อง เอาอยู่ดอก หักขาก่อน เอาทิ่มไว้นี่ <laughs> ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง เฒ่าแน่แล้วล่ะ แต่ว่าก็เอาอยู่ เอา ได้ดอกหนึ่งเนาะ ป่าหาเห็ดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ดินก็สิเปียกๆแน่จักหน่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ บ่คันได้ขึ้นพี่น้องเห็ดบ่ทันได้ขึ้นหลาย ป่าหาเห็ดอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่สูงบ่นั่นหลายดอก เพราะว่าหมองสูงสาวกาฬสินธุ์ก็บ่ไปมันไกล ก็มาหาแต่ละนี่แหละพอได้แกง พอได้นั่นแต่ว่ามื้อนี้เบิ่งกันพี่น้องหาไปเบิ่งกันเนาะ ว่ามันสิ มีบ่สิหาเก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อสาวกาฬสินธุ์สิหาเบิ่ง พี่น้องสาวกาฬสินธุ์พ้อดอกบักไง ขี่จักรยานมาพ้อพี่น้องดอกบักไงอยู่ข้างหนทาง เบิ่งเนี่ย <laughs> ดอกบักไงตุปุ พี่น้อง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 สาวกาฬสินธุ์เอากันเด้อ เฒ่าแล้วก็เอาเด้อ ไปกินหม่องใดล่ะฮะ ได้คือเก่าแหละเนาะ เฒ่าแล้วก็เอา ดอกบักไงพี่น้องเบิ่งเนี่ย พุ่นนะ <laughs> สาวกาฬสินธุ์เอากันเด้อ ตอนนี้มันบ่ขั้นหลายก็เอาซะก่อนพี่น้อง หักขาถิ่ม เอาดอกพี่น้อง ตอนนี้มันบ่ขั้นหลาย เอาซะก่อนพี่น้องเนาะ บัดหาบ่อัน ไปพ่อดอกน้อยๆต่อไปสาวกาฬสินธุ์ก็จังสิเอาเพิ่นไว้ในป่า ตอนนี้สิเอาไปซะก่อนเนาะเพราะว่า มันพ่อพี่น้องดอกมันใหญ่ตึงเขิงเท่าแล้ว แต่ว่าก็เอาอยู่ สาวกาฬสินธุ์มา ย่างหาพี่น้องสิหกแน่จักหน่อยเด้อ มีบ่น้อทางนี้เนาะหาเบิ่งกันนะ มีบ่น้อ หาเบิ่งกันนะว้ายพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง นี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยสาวกาฬสินธุ์พ่อป้าเฮ็ดแล้วพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง โอ้ยพี่น้องมึงนี่ นี่ดอกหนึ่ง สาวกาฬสินธุ์พ่อป้าเฮ็ดเพิงพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง หมู่บ้านมาว่าถือทางพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งโอ้ยพี่น้อง สะอ่อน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  เห็ดเพิงพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ว้ายพี่น้องจ๋าคุณนะ โอ้ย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  <laughs> สาวกาฬสินธุ์เก็บเห็ดพี่น้องมึงเนี่ยว้ายนี่ดอกหนึ่งนี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง ว้ายโศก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 มันนี่โชคดีโชคดี สาวกาฬสินธุ์พ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนั้น พี่น้องพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์พ่อเห็ด จุ่มนี่สี่ดอกพี่น้อง จุ่มนี่สี่ดอกสาวกาฬสินธุ์โอ้ พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ พี่น้องพุ่นนะ สี่ดอกใหญ่ๆ โอ้ยขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณสาวกาฬสินธุ์ไปเอามีดมาตัดขาก่อนพี่น้อง